ได้เวลาฮีโร่
กูจะเอ้ยรอกูด้วยเดี๋ยวกูลงไปด้วย
แบบที่พาแบม ไอ้ยังเป็นคนยิงหรอปะ
คนอื่นเขายืนนิ่งเลยกูรู้สึก เกรงใจอื้อ ตายยกลำเลยสิบกว่าคนเนี่ย ทำไมเริ่มมาก็โดนสปอตอ่ะ เออนี่ไง
ตามคนข้างใน
เออ แต่ไม่เข้าครึ่งเดียว ตอนนั้น
มันอยู่แบบ
น่าจะตายหาแล้ว เมื่อกี้กูโดนยิงจากแถวๆนั้นอะ
เอื้อตายหาไอ้เหี้ยแหละ
เอ้ย ตกใจ <coughs> กูโดนจ้วงหลังไปเนี่ย
อยู่ตรงกองไม้
หน่วยชาละวันเว้ยกูอะ
คุณด้วยหมอ ไอ้เหี้ยหมอ
คนเห็นไหมวะ เอ้ย ใครปาอะไรมาวะ เออ
ไม่ตายได้ยังไงกัน
เฮ้ยใคร นี่ถ้าไอตัวแดงๆไม่ขึ้นนี่กูก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
A few moments later.
มันดูปืนยังไงวะกูลืมแล้วกดอะไรวะ
ตัวทีมั้ง ใช่ป่ะไม่ตัวทีก็ตัวตัวเคตัวเฮียที่
เอาให้สงครามสงบก่อน
มึงถ่ายว่ามึงมึงจะตั้งปกอ่ะ
นั่นใครอ่ะ เรียบร้อย
หัวแตกพอดีเอ้ยหลัง
ไปละ ช่วยได้ไหมรู้สึกว่ากูจะตายนะ
ไม่รู้ ไม่ตายหรอก
เซนกูแรงนะ ฮึบ
ตายดับเบิลไป
เอ๊ะ เมื่อกี้มีไอ้นี่ด้วยเหรอวะไอ้ปลาปะคะไอ้ ไอ้ป้อมเนี่ยป้อมยิงเนี่ย อย่าละนะกา อารถถังวะมาเหอะ
เออ
รถถังโก้นี่แหละ
ดูภาษาวัด
อ้าว นานๆกว่ากูจะได้ขี่อ่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูจะหันมา กูจะเป็นคนซ่อมให้คุณ
Five minutes later.
เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ้ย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 
โดนที่อะไรวะกูลงแล้วไอ้สัส โดนที่อะไรวะ โดนเครื่องบินแน่เลย
ซ่อมได้ไหม
กูซ่อมไม่ได้กูไม่ใช่หมอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูขี่ยังไม่ถึงนาทีเลย มันจะเอาวะมันจะเอากูวะ คิดว่าจะโดนเหรอวะ
ใครมาสปอตกันเยอะแยะอย่างวะ
อะไรมันจะล่วงวะแดงๆ เออ
ตรงกูเสียงตีนคนเยอะเลยวะ
เป็นหน่วยชาละวันเหมือนเดิมดีที่สุดเลยครับ
อืมโดนกระซวกไปดิไอ้สัตว์ ภาคห้ากูกระซวกภาคล่าสุด ภาคสองศูนย์ศูนย์ศูนย์กูกระซวกเรียกว่าได้ภาคนี้กูกระซวกเลย
อุ้ยเกือบตายใครไม่รู้ช่วยชีวิตไว้ ไม่ได้ฆ่าใครเลย เอาสักหน่อยเซ
ข้างล่างมึงไอ้ทำตัวรถถัง
ปวดแล้วกูทำอะไรไม่ได้ ทำได้แต่ไม่ได้ทำกูอะ
มีคนอยู่ข้างล่าง มีคนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยรถถังก็ยังมียังมีอยู่นี่ว่ะ รถถังมันยังไม่พัง รถถังมันยังไม่พัง กูนึกว่าพังแล้ว
เป็นระเบิดเอด้วย
ไม่มีปืนแต่มีซามูไร ซามูไรที่ดี นี่คือซามูไรหน่วยชาละวัน เฮ้ยไม่ตายวะ
Nope.
นี่แหละ
มึงว่าจะมีคนมาเพื่อน
หวังว่ากูจะไม่ตาย
กูว่าแล้วเว้ย
กูรู้สึกไม่ปลอดภัย มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยนี่แน่ อุ้ยตกใจ เฮ้ยนี่
อันนั้นแค่
เฮ้ย นี่แน่โอ้โห
มาถึง
หน่วยชาละวันสุดยอด ตรงนี้ตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย
กูเลยเพื่อน
อเมริกาซามูไร you know
กูน่ะวางแล้ว
กูฝึกคันตาที่ผ่านแล้ว เอ้ย
เอาไว้ทำ
กูตาย
โดนที่อะไรวะ เออรถถังนี่วะ
โอ้ย เอ้ยมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่อ้าว จบแล้ว
ทำให้เสียงตีน
เห็นแล้ว
ตรงบ้านเลยปะ
เฮ้ยนี่ไง เอ้ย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  เอ้ย หลังแทบหลุด อะไรวะใครวะ
ไอ้
เออ นั่นไหนวะ
กูเปลี่ยนการยิงมาก่อน
โอ้ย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 
ไอ้ซ่า
โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน ลุยกูรู้ว่าพวกมึงยังรอดเออแต่กูไม่รอดแล้ว
ใครมันยิงกูว่าไอ้เหี้ย
ตรงนี้มันคนนำหน้ามาวะเห็นใครแวบๆหลายแวบเลย ชิบหายแล้วยิงไม่ตายด้วย
โดนกูไอ้สัส
มึงต้องห้าว มันต้องห้าวนี่แน่ โอ้ มันเล่นกูแล้ว โอ้เน็ตเน็ตกูเน็ตมันเล่นกูแล้วโอ้
Five minutes later.
บีได้แล้วบีได้แล้วจะเพิ่งยิงได้ไหมวะ เอ้ย เอ๊ะแถวนี้มีอะไรนะ ว้ารถถัง ไม่รู้เว้ยมันไม่ ถือเป็นพก มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น ยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น มันยังไม่เห็น
มีคนมา
แล้วอะไรวะมันจอดเหรอ
มาอยู่
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น เนียนไว้เนียนไว้ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเออเอากด
ตัว สามสอง ตัวหนึ่งตัวละ
เอาวะ หน่วยชาละวันชาละวันหนาว โอ้ อุ้ย มันรู้ไหมวะโอ้โอ้ยมันยังไม่รู้มั้ง นั่นแน่ มันยังไม่รู้หรอก เอ้ย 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 นี่เลย มีบอกวะ มาแล้วเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ ใครวะ ใครอยู่ใกล้ๆ โชว์ เอ้ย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 กูยังไม่ตายเออเออเออ
ไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดมันเพี้ยงโดนหน้ากู
ปากดปากดปา
มันมันเพี้ยงระเบิดมาใส่หน้ากูไอ้เหี้ย
ก็ปาคืนมันไปดิ
ทำมึงจะขวางกูไอ้เหี้ย เออ
ทำดีมากทำดีมาก
เร็วๆมันจะมันจะลูกสองแล้วแหละ
ทำดีมากทำดีมาก ทหารทำดีมาก
ไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ มาตื่นรับกระสุนต่อ
บอลทุบกูอ่ะ
กูเป็นหน่วยชลาวันเว้ยเขาวิ่งไงกูขาน
ไม่ไม่ถึงไอ้เหี้ย
ช่วยได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้โลกเยอะเยอะเยอะ
ต้องช่วยคนใกล้ๆก่อนนะ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
มันช่วยไม่ได้ มันช่วยไม่ได้ เป็น
โอ้โอ้ขอเอาศพหาย มึงจะซิกแซกทำไมเนี่ย ตายก็ตายไปเลยเชื่อกู เอา โอ้โอ้เสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้า
ยังมีคนอยู่ในฐานเนี่ย มันถือลูกซองไหม เจ๊กูกำลังจะนี่
ชิบหายแล้วยิงไม่โดนเลย
มีคนมีคนมีสองคน
เป็นที่เป็นที่เป็นที่
ไว้
โยนยาไปโยนยาไปกูโยนให้ไม่ถึง
ไอ้ดีสัตว์ อย่าเล่นกับพี่
เออ
เยี่ยมาเต็มเลยวะ
มาเหอะ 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 เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เอ้ยเออ แอบเนียนๆหน่อย
พวกมันเรียกที่แบบ
นู่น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 
ไอ้ที่เครื่องบินลำนี้มันเป็นเหี้ยกูวะ
กูว่ามันยังไม่รู้ กูว่ามันรู้แล้ว เฮ้ยกูติดกูติดกูติด ปิดการมองเห็นของศัตรูเว้ย
ไอ้ทำ จะตายแล้วไอ้เหี้ยสวย
มันต้องมาแล้วตรงนี้มันต้องมาแน่มันมาแน่ เนี่ยยิงเป้าแตกเลย เป็นหมันไปซะ
หมอใครก็ได้ชุบชุบกูหน่อยหมอ อยากตาย
เฮ้ยแอบในควันเออไอ้ลูฟี่เขาไม่ใช่เรือนี้ตอนเริ่มต้นวะ เริ่มเรื่อง เฮ้ย ลูฟี่อย่าไปใช้เลยเรือเนี่ย